ก็งาม นี่แหละคนไทยทงหน้า สุดยอดเลยจ้ะนี่ โตบ่ได้นอนนี่แมันวะ
บ่ครับ
นี่จ้ะ โอ้ย ค่ะตะเวนกำลังพุ่นน่ะแดงจึงครึ่งหน่วยบักใหญ่หนึ่งพุ่นจ้ะ นี่ล่ะธรรมชาติบ้านเฮาเนาะวิถีชาวบ้านอยู่จังซี่แหละ บรรยากาศสดชื่นปลอดโปร่งค่ะ หายใจสะดวกบ่มีโควิด <laughs> แยกหม้องนี่บ่คะ
บ่ครับ
เออนี่แหละสิโอ้ในตะเวนตกดินแล้วจ้ะแดงจึงครึ่ง เสียงกบเสียงเขียดฮ้องจ้ะ สนั่นหวั่นไหวเลย <laughs> นี่แหละจ้ะนี่แหละคนพลขับ
ครับ นี่
ค่ะ
ท่าน้ำมีผัวนี่ลูกแยกแต่ก่อนนี่
บ่
นี่ครับ
อ๋อ
นี่ทางพ่อเขียงเราแต่ก่อน นี่ท่าน้ำลูกแยกผัว
อ๋อ อืม
เขียงท่าน้ำท่าเงี้ยเรา
จอดนี่บ่
บ่ครับนี่ก็ท่า
อ๋อนี่แหละทาง เออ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  <laughs> เออนี่แหละ
เขากำลังขยายมา
เขากำลังขยายโค้งไปนี่บ่นี่นี่ก็แม่น้ำจ้ะนี่นี่นี่จ้ะแม่น้ำนี่นะ
นั่นเขาเห็นหอด
เสียดายบ่มีเรือพายนี่ พุ่น นี่แหละจ้ะเลาะไปเรื่อยๆเนาะ สะสมคลิปให้ไปให้เบิ่งจ้ะ ของไผสะดุดใจนี่
ไหนครับ
นี่
ของเงินเอาเกียรติพระเจ้าตั้งหน้า
อ๋อ นี่ก็
อย่าง
คนขยันกันมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปังกันเต็มนี่จ้ะ แต่ของไผเป็นของไผเต็มทีบเลยจ้ะพุ่น พุ่นจ้ะ นี่ก็นี่แหละ นี่แหละจ้ะ อ๋อนี่ว่ามันติดกับไผ่หม้องนี่
ครับ
นี่ละมากับพ่อใหญ่ศักดิ์ <laughs>
เพิ่นว่านี่อยู่แต่ของมันสิเผาอยู่มันเผาบ่ใหม่
อ๋อ
นั่นแหละ
นี่จ้ะ
นี่ทางทางห้วย
นี่บ่ห้วยปากภาค
นี่ทางเขาเห็นมาจากนี่ทางโยนจากคู่ว่าเขากำลังขยายหมอดนี่
นี่จ้ะนี่เออนี่ห้วยปากภาคอันหยังห้วยหยังก็ สี่แยก
อันนี้
นี่นี่นี่
ปลาผ้าครับสามแยก
ปากภาคจะสามแยกนี่จ้ะนี่หมองนี่ อันพายเรือเรื่อยๆมางามนะครับเนาะ
ครับ
เสียดายมันบ่มีเรือ <laughs> อยากได้แล้ว
นี่
ต้องหาโอกาสใหม่
มันบ่ทางเขาไม่ดีเลยแต่ก่อนทางเขาไม่ดีแล้วนี่มันกองไว้ปลาเก็บเห็ด
บ่ อ๋อ
เห็ดเพิงออกอยู่นี่ห้องยังก็อีเทพโลกไม่ปลาตุ้มาเมาตัวนี้แต่ละเครื่องตาแต่ละตานี่มันหมุนมันหมุน
อ๋อ เอา ไปขายนั่นบ่
ครับจะว่าไปขายนะครับ นี่เขาปลาเห็ดออกไปนี่เขาโจกแล้วมันนี่เลยครับ
อ๋อ อืม อืม นี่แหละจ้ะทางนี่โอ้เจริญหมดเนาะเพิ่นอ้อมหัวหน้าผู้ใดซั่นน่ะ
อะไรครับ
เถียงไผหำข้างหน้าพู้น
โอ้นี่ เสียงวาล่าปทุมมา
อ๋อ
นี่ครับนี่นี่แหละ
ท่านี่บ่
นี่ได้ผลได้ตรงนั้นเลยตรงนั้นเขากี้ตรงขามสะดุ้ง
เออนี่งามเนาะนี่
นี่ครับ ตรงขามตรงเขากี้
นี่บ่ เดี๋ยวมันได้อันนี้งามคักดีจ้ะ ตอนเขากีได้จ้าเด้อลงได้บ่วะหำ
ฮะได้ครับ
เดี๋ยว
นี่ใส่หมองปลากำลังถือหมองเลย
มันก็ลงยากบ่หำ
บ่เดี๋ยวก็เปิดให้
เปิดในลงยาก
น้ำบกปลากำลังค่อนขนาดปลาถือ
โอ้นี่แม่ปลานี่แม่จ้านี่
หมู่บ้านปลาก้วนไปได้6 กิโลปลาเข่าโอ้ยอยู่ไกลอยู่
จ้านี่ละนี่ละเพิ่นพามาเบิ่งหม่องนี่งามคัก เดี๋ยวจะสิเลี้ยวลงไปถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
ปลาบ่อนขนาดนี้ มันน้ำมันคือน้ำบกเนาะ
เออนี่หำ เดี๋ยวสิลงไปหันมึงยืนจับจังสิซื่อๆก็ได้
ไปจับ
จับจังสิอย่าจับมองมุมนี่จับ
ข้างนี้บ่ข้างนี้ นี่
อย่าบังกล้องเด้อ เออจับซื่อๆนี่ก็เงียงหาเวลาจะไปยืนเนี่ย <laughs> ไปยืนเป็นนางแบบแป๊บนึง
นี่ครับ
หาหมองกัน ขออนุญาตถ่ายเด้อถ่ายรูปขอถ่ายคลิปนะ ได้ปะฮะ
ได้ครับ
เออสวยเนาะ นี่ล่ะ อันคือแยกปากภาคมันปะ
ครับ สามแยกปากพาครับ
สามแยกปากภาคแต่ก็น้ำไผ่เหือมันนี่เลยเนาะ
ครับเขาก็เลี้ยวขวา
เออเลี้ยวนี่
หันเขาเลี้ยวขวาบัน
เกียร์ไปใส่นี่
ตัวนี้เขาจกเขาไปทับโดนครับ
อ๋อเขาจกซื่อๆบ่
จกเขาไป
อ๋อนี่นะมองมันจะพุ่นบัดผู้คุยกับสิไลไป
ท่ากระดัน
ที่ข้างกันมันบ่
ไปหุ่นครับไปเลี้ยวไปท่ากระดันหมดครับ
ท่ากระดันแม่น้ำซี่ล่องมันทันเนาะ
ลงบัญชีลงที่เขาอันนั้นก็
จ้า
ท่าไส้เขาลงมาน่ะคือท่ากระดันครับ
ถือไว้ก่อนทำ
ครับ
มันจะไม่ใช้หมองงานมันบอก
แต่ก่อนเป็นปลาเนี่ยครับนี่เขากำลัง
งามเนาะบ่ได้มาโดนเนาะแถวนี้จ้ะ
เขาจบเขาจะสีเริ่มจะเริ่มมาอีกทีนึง
จ้ะไปต่อค่ะ <laughs> บางหันในมือกองจับให้ก็เลยได้เป็นนางแบบ <laughs> งามงามจ้ะนี่ โอ้ยบ้านเฮาเจริญแล้วเนาะ ถนนตรงไปได้หมดละจ้ะซุมื้อนี้ นี่ละงามคักเดี๋ยวเพิ่นจกขึ้นมาอันนี้เพิ่นจกแน่เนาะหำเนาะ
ครับเขาจกห้องเขาเห็นหน้าฟังเสียงหัวน้ำเข้มครับ
อ๋อมันน้ำเข้ม
ตัวนี้นี่แหละครับหัวน้ำเข้ม
นี่จ้ะนี่จ้ะคนขอบคุณหลายๆในมาขับรถให้ นี่ก็มาหาจับตั๊กแตนแถวนี้มั้งเนาะ <laughs> พายเรือแต่ก่อนเนาะ
ครับอันนี้แต่ก่อนนั้นแจ้งความเนาะแจ้งความมาหาจับก็แก
นี่แหละจ้ะเพิ่นจก อันนี้หลวงเขาไม่เฮ็ดให้อยู่มา
ครับ
โอ้ดีเนาะ อ๋อหลวงเขาไม่เฮ็ดให้ อันมองทมนั่นเขาไผเกาะ
อะไรครับ
คุณ
อันห้องอันบ้าวล่าครับผมมา
ไปเขาจะคือบ่เอาเงินมาถมนะครับ
โอ้ยเฮ็ดนี่ผม200,000เลยครับ
ป๊อดสิมาเฮ็ดบ้านบ่
ครับบอกเขาจะมาเลี้ยงวัว
ถมหน้าทั้งพันเลยบ่
เขามาผมเขาจะเอาหัวมันครับ
บ่
น้ำปลาพ่อน
คนนี้งามแต่งามเลยเนาะ เฮาหมุนกลับบ่บัด โอเค
เดี๋ยวไปหอนี่นี่เออท้ายทับโดน
นี่แหละเขาเอิ้นหยังเกาะ
ทับโดนนี่แหละนี่
อ๋อ นี่ทับโดนจ้ะนี่ นี่แหละเพิ่นมาเฮ็ดกั้นไว้นี่จ้ะนี่
มายังของหลวงเขาจะมี
เออหลวงเขามาจกให้โอ้ยคักขนาดเนาะแต่ก่อนยังมาบูป่าบูดงกันอยู่แถวนี้เลยนี่จ้ะนี่ นี่แหละจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศโอ้ยงามจ้ะงาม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  งามคักงามแน่นี่แหละจ้ะ นี่แหละ อาสานี่แหละ ป๊าดเอาเงินใส่มาถมนั่น เพิ่นสิ ห้องล่างมาฮอดพี่บ่ฮะ
บ่ อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวครับ
โอ้เนาะ
นี่นะเอิ้นคู่ว่าครับนี่นะดอน
อันนี้ล่ะคู่ว่าจ้ะเนี่ยพุ่นได้แม่น้ำเนาะมันตรงพุ่นเนาะหำพุ่นได้แม่น้ำ
ตัวนี้ก็สิเขาไปสะพานเอา
พุ่นล่ะสิขึ้นแม่น้ำพุ่นแล้วจ้ะสิไปบ้านจ้ะไปทั้งหันเลี้ยวซ้ายแม่น้ำเลี้ยวซ้ายก็สิลงบรรทัดน้อย ไปหาแม่น้ำซี่บรรทัดน้อยจ้ะ ถอยหลังมาหำ
เดี๋ยว
อันพูนเห็นไกลๆบนแม่น้ำพุ่นจ้ะ <laughs> หำไปทางใดต่อแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พุ่นละจ้ะแม่น้ำพุ่นละพุ่นแม่น้ำจ้ะ ก็สิกลับกันนะจ้ะเนาะนี่นะเอาหม่องนี้งามๆอีกรอบนึงก็เด่นจ้ะ นี่จ้ะ
เตียงอยู่นี่หาที่หาเตียงอยู่
จ้ะนี่ละนี่ละเออนี่ละจ้ะ อันพายเหือก็จนเหงื่อออกพุ่นแล้วเนาะก็สิ โค้งหมองปากผากเนาะ นี่ละจ้ะงามคักเนี่ย น้องเพิ่นก็อยากให้ได้คลิปเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็พามา นี่เสียงเพิ่นได้ก็
เสียงบ่าวเปรม
อ๋อ เปมเปม
เปรมอันนี้เปรมนวดเนี่ยเปรมเนี่ยจำปีนะครับ
อ๋อ
ใช่ไงหมู่นี่บ่าวเสรีครับ
อ๋อ
นี่แหละเพิ่นทับโดน
มาอยู่บ้านเหรอบอก
เขาอยู่ประจำพัทยาอยู่ประจำเลย
อ๋อ ที่จะงามบ่จ้ะนี่งามบ่ แต่ก่อนมันมีหูแง่มาหน่อยเดียวได้เนาะ
เออเขาจกสองมันหนามพ่อเขาเห็นนะบางร้านเขามาจก
อ๋อจกเพิ่ม
จกมันเลิกเลยจกก่อน
จกเลย
น้อย
เออ
น้อยบ่พอน้ำพอใส่
จ้ะ นี่ล่ะงามแต่งามนี่โอ้นี่ล่ะคุณ คำๆนี่อากาศดี นี่จ้ะ <laughs> หยิบมาจากของจังหน่อยนี่นะอาทากุ้งกล้วยให้เบิ่งอีกจ้ะนี่นะ งามๆนี่จ้ะ นี่ล่ะปากภาคเนาะ สี่แยกหยังก็ห้ามลืม
สามแยกปากภาคครับ
สามแยกปากภาคเลี้ยวซ้ายก็ไปลงแม่น้ำซี่ข้างบ้านลงแม่น้ำซี่อุบลจ้ะทากระดันพุ่นละจ้ะเลี้ยวขวาก็ไปทาอยู่บ้านจ้ะ
ที่จับผู้ตายสะพานดอนย่าง
เออไป หันเลี้ยวซ้ายพุ่นละพอดอุบลกักน้ำก็ได้ว่าสั่นก็เท่านี้เนาะจ้ะนะพอกันคลิปต่อไป อันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Nong Naja นะจ๊ะนะคะ ขอบคุณค่ะทุ่งข้าวสวยๆนี่จ้ะ